สวัสดีค่ะ พี่ nungnu baicha นะคะ จาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha .com นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่ในเรื่องของสิวอักเสบนั่นเองนะคะ ถ้ามีสิวอักเสบเราจะแก้ปัญหาตรงนั้นอย่างไรใช่ไหมคะ ปกติเนี่ยเราเป็นสิวอักเสบเนี่ยเราจะต้องแต้มคินด้าเอ็มนะคะ เพื่อที่ว่าคินด้าเอ็มเนี่ยมันจะเป็น anti-inflame คือมันจะมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อการอักเสบของผิวต้านเชื้อแบบพวกแบคทีเรียที่จะทำให้ สิวปกติเนี่ยเวลาโดนแบคทีเรียเข้าไปกินเนี่ยกลายเป็นสิวอักเสบใช่ไหมแต่ว่าเจ้าสิวอักเสบเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหายช้าหายยากแล้วก็หายนานมากๆกว่าจะหายใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยปกติเราทาคินด้าเอ็มเนี่ยมันไม่ได้แห้งนะ เราต้องแต้ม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 ไปแบบเป็นอย่างน้อยเป็นอาทิตย์อะกว่าจะมันจะรู้สึกว่าเออสิวมันแห้งลงมันไม่ทันใจ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่ไปเจอแบบตัวหนึ่งซึ่งมันทำให้สิวอักเสบเนี่ยแห้งเร็วแล้วก็ทันใจมาก เรียกได้ว่าถ้าเราเป็นสิวหัวหนองเนี่ย ไม่ต้องไปฉีดเลยทีเดียว ปกติเป็นสิวเม็ดใหญ่ๆเนี่ยเราต้องไปฉีดเพื่อให้ฉีดสเตียรอยด์อ่ะเพิ่งฉีดสเตียรอยด์มันต้องแบบว่าห่วงเรื่องการเป็นหลุมอ่าถูกไหมอ่าห่วงเรื่องของเอ่อ การที่เรียกว่าอะไรเป็นรอยดำอ่าแล้วก็เจ็บนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสิ้นเปลือง แต่ละครั้งที่ออกไปฉีดเนี่ยต้องไปหาหมอฉีดเข็มนึงก็ สามสี่ร้อย ค่ารถค่านู่นค่านี้อีกใช่ไหมคะ แถมถ้าเราแบบเป็นกลางคืนเนี่ยมันก็ไม่ทันใจ มีตัวนี้ค่ะซึ่งพี่แนะนำแต่ว่ามันจะมีวางขายมันเป็นเวชสำอางที่มีวางขายที่ร้านขายยาบางร้านนั่นเองนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองค่ะอ่าเป็นอ่า Acne Clear Gel นะคะจาก White Aura นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นส่วนผสมของสารที่นำเข้ามาจากฝรั่งเศส ซึ่งมันจะมีฤทธิ์ในการ anti-inflame ที่ค่อนข้างเยอะมากๆ รวมทั้งมี salicylic acid นะคะ รากของดอกไอริสนั่นเองค่ะ แล้วก็ดอก lily flower แล้วก็แมงกะพรุนไฟ ซึ่งมันมีฤทธิ์ในการต้านเชื้อแบคทีเรียที่ดีมาก เขาบอกว่าถ้าเป็นสิวแบบที่มันแบบว่าเริ่มแดงๆเจ็บๆเนี่ย พอแต้มไปเนี่ย แค่ไม่กี่วันเนี่ยมันจะแห้งเลย แต่ระหว่างทางก่อนจะแต้มเนี่ยมันจะผิวปกติมันจะกลายเป็นหนองก่อนนะ หนองสักวันสองวันไม่ต้องตกใจ ทำตัวนิ่งๆไว้แล้วก็แต้มต่อไปนะคะ มันจะแห้งหายไปเลย แล้วก็แทบจะทิ้งรอยดำที่น้อยมาก เพราะว่ามันมี บี เอช เอ มันจะผลัดเซลล์ผิวไปได้ในตัว คือสิวยุบด้วย แล้วก็เขาเรียกว่าหัวมันก็แห้งไปด้วยนั่นเองนะคะ ตัวนี้ซื้อได้ตามร้านขายยา ถ้าหาซื้อไม่ได้ก็สามารถ add ไลน์ไปสั่งซื้อได้ค่ะที่ line ไอ ดี อี อี วาย Aura เดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้ข้างล่างนะคะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ซินเจียยุอีซินนี้ห้วยใช้ค่ะ บ๊ายบาย